สมรภูมิบ้านร่มเกล้า ศึกชิงดินแดนไทยลาวด้านบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกฝั่งไทยกับบ้านนาบ่อน้อยอำเภอบ่อแตนจังหวัดชัยบุรีฝั่งลาว เกิดขึ้นเพราะเหตุใดฝ่ายลาวนั้นอ้างว่าปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ มีกองกำลังทหารไทยบางส่วนเข้าไปเป็นกองกำลังคุ้มครองพ่อค้าไม้เถื่อนที่ลักลอบตัดไม้ในดินแดนประเทศลาวแล้วส่งกลับเข้ามาขายในฝั่งไทย ส่วนทางการไทยไม่มีการแถลงอย่างชัดเจนบอกแต่เพียงว่าน่าจะมาจากสามสาเหตุคือ หนึ่ง เป็นแผนของเวียดนามยุยงให้เตรียมบุกรุกยึดครองภาคอีสานของไทย สอง เวียดนามไม่ต้องการให้ไทยลาวรักใคร่สมานฉันท์โดยเกรงจะทำให้อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ในลาวเสื่อมลง และ สาม พื้นที่ฝั่งลาวในบริเวณนี้เป็นเขตอิทธิพลของนายพลวังเปาลาวขวาที่ต้องการล้มล้างการปกครองรัฐบาลฝ่ายซ้ายของลาวตั้งกองกำลังบุกรุกดินแดนไทยจนทำให้เกิดการรบพุ่งกันขึ้น สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ทหารไทยออกลาดตระเวนถูกกับระเบิดฝ่ายลาวเสียชีวิตนับแต่นั้นมาศึกร่มเกล้าก็ปะทุขึ้นการศึกครั้งนั้นถ้าไม่มีชายชื่อเกรียงศักดิ์ชมนันท์สงครามที่ยืดเยื้อยาวนานกว่าสามเดือนอาจจะไม่ยุติลงได้ง่ายๆเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์บุรุษผู้ดับไฟสงครามบ้านร่มเกล้าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์พญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เชี่ยวชาญการศึกทั้งฝ่ายบูและฝ่ายบุญขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบเคยนำผู้ใต้บังคับบัญชาสร้างผลงานวีรกรรมในสงครามเกาหลีจนองค์การสหประชาชาติขนานนามให้เป็นกองพันพยัคฆ์น้อย ทางด้านฝ่ายบุญการเจรจาสร้างสันติภาพยุติศึกในสงครามบ้านร่มเกล้าที่เขาเป็นผู้นำและอยู่เบื้องหลังในการหย่าศึกครั้งนี้นั้นก็ทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันดีหลายสถานการณ์ในสงครามบ้านร่มเกล้าหลายคนคงพอจำได้ว่าฝ่ายไทยเสียเปรียบเพลี่ยงพล้ำถ้าไม่มีพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนั้นเป็นนายทหารนอกราชการอำนาจวาสนาเพียงแค่สสร้อยเอ็ดและยังเป็นหัวหน้าพรรคชาติประชาธิปไตยสถานการณ์ของฝ่ายไทยอาจจะยากไปกว่านั้น โดยขณะที่ศึกร่มเกล้าเริ่มปะทุนั้นทั้งฝ่ายทหารได้มาขอคำปรึกษาจากพญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนเพื่อหาทางยุติศึกที่อาจบานปลายกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์เป็นผู้เริ่มต้นสร้างสัมพันธไมตรีอันดีกับฝ่ายลาวโดยรัฐบาลก่อนหน้านั้นได้ดำเนินนโยบายการเมืองระหว่างประเทศผิดพลาดจนสร้างปัญหากระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เนื่องจากการดำเนินนโยบายแบบขวาตกขอบซึ่งนโยบายแบบนี้มีผลให้ไทยลาวมีปัญหากรณีเรือนปขอยู่หลายครั้งเมื่อพลเอกเกรียงศักดิ์ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจึงมีการรื้อฟื้นสัมพันธไมตรีกับฝ่ายลาวใหม่ มีการเดินทางไปเยือนลาวอย่างเป็นทางการมีการเชิญพณท่านไกรสรพรหมวิหารนายกรัฐมนตรีลาวมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ หลังการแถลงการร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สัมพันธภาพระหว่างไทยลาวที่เสื่อมทรามก็เริ่มดีขึ้นระดับหนึ่งกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์บ้านร่มเกล้าขึ้น โดยคำแนะนำจากอินทรีบางเขนได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะยุติศึกร่มเกล้าได้นั้นต้องให้ทหารทั้งสองฝ่ายไทยลาวจับเข่าคุยกันปรับความเข้าใจกัน ในวงพลนิกรอดีตสสหนองคายผู้มีความสนิทสนมกับพลเอกเกรียงศักดิ์และคุ้นเคยกับฝ่ายลาวดีจึงได้รับมอบหมายให้เป็นทูตเดินทางไปเจรจา ผลการเจรจาผู้นำลาวยินดีจะเจรจาในเงื่อนไขให้ทหารไทยไปเจรจาที่นครเวียงจันทร์แต่ขณะนั้นศึกร่มเกล้าได้ทวีความรุนแรงจนถึงขั้นใช้อาวุธหนักประหัตประหารกันทั้งปืนใหญ่เครื่องบินทิ้งระเบิดจนผู้นำทหารไทยไม่แน่ใจในการที่จะเดินทางไปเจรจาที่ลาว กระทั่งวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ส่งสารด่วนถึงผู้นำลาวในฐานะที่เป็นผู้ร่วมลงนามในแถลงการร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผ่านเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยเพื่อยืนยันความต้องการปรับความเข้าใจของฝ่ายไทยอีกครั้งพร้อมกับสารทูตส่วนตัวของพลเอกเกรียงศักดิ์ที่ได้เดินทางไปเจรจากับผู้นำทหารลาว ฝ่ายลาวยังยืนยันให้ฝ่ายไทยไปเจรจาที่เวียงจันทร์เหมือนเดิมถ้าผู้นำทหารไทยเดินทางมาเองไม่ได้ก็ให้ส่งผู้แทนฝ่ายไทยชั้นสูงที่มีอำนาจเต็มไปก็ได้แต่ฝ่ายไทยก็ยังคงยืนกรานว่าผู้นำทหารลาวต้องมาเจรจาที่กรุงเทพหรือจะเป็นจังหวัดชายแดนก็ได้และฝ่ายลาวก็ยังยืนยันคำเดิม ระหว่างการเจรจาศึกร่มเกล้าก็รุนแรงยิ่งขึ้นอีกจนหลายฝ่ายเกรงว่าแนวรบจะขยายเป็นสงครามใหญ่หากผู้นำทางทหารทั้งสองฝ่ายยังคงตั้งแง่ไทยไม่ยอมไปลาวลาวไม่ยอมมาไทยสถานการณ์มาถึงขั้นนี้พญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนตัดสินใจบินเข้าลาว ผมตกลงไปนี่ก็ต้องการสงวนชีวิตลูกหลานไทยที่จะต้องสูญเสียไปโดยไม่จำเป็นอีกจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบพญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนเปิดใจกับผู้สื่อข่าวภายหลังว่ามีความวิตกกังวลว่าการรบพุ่งระหว่างไทยลาวจะขยายกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศในแถบอินโดจีนจึงตัดสินใจบินไปลาวในฐานะส่วนตัวไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเมืองหรือหวังผลอะไรทั้งสิ้น โดยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์บินเข้าลาวช่วงเย็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้เข้าเจรจากับผู้นำทางทหารของลาวอีกวันการเจรจาก็ได้ผลโดยฝ่ายลาวยินดีที่จะเดินทางมากรุงเทพมหานครในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่การเจรจาหาข้อยุติสงครามที่เริ่มต้นขึ้นที่กรุงเทพมหานครก็ไม่สามารถหาข้อยุติได้โดยง่ายโดยวันแรกนั้นแทบไม่มีความคืบหน้าของการเจรจาเลยกระทั่งการเจรจาในวันที่สองช่วงครึ่งเช้าก็ยังไม่ลงตัวในเรื่องระยะทางที่จะแยกแนวทหารออกจากแนวสู้รบเนื่องจากฝ่ายไทยต้องการให้ถอยห่างออกมาสามกิโลเมตรแต่ทางฝ่ายลาวต้องการเพียงสองกิโลเมตรพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์พญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนนั้นได้ติดตามผลการเจรจาอยู่ที่บ้านพักที่บางเขนด้วย กระทั่งเที่ยงวันที่สองนั่นเองจึงมีการเชิญผู้นำทหารฝ่ายลาวให้มารับประทานอาหารกลางวันด้วยอาหารมิตรภาพข้าวปุ้นไก่ย่างส้มตำและอาหารสำคัญที่ขาดไม่ได้สูตรลับเฉพาะของพญาอินทรีแกงเขียวหวานเนื้อใส่บะหลั่นดีเมนูอาหารอันลือลั่นที่นักข่าวยุคนั้นจำนวนไม่น้อยเคยลิ้มลองพร้อมกันนั้นก็มีการเชิญอดีตรัฐมนตรีที่เคยเดินทางไปร่วมสร้างสัมพันธไมตรีกับลาวเมื่อครั้งที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ชื่นมื่นในวันเก่าๆได้หวนคืนมาเจ้าของบ้านแห่งทุ่งบางเขนจับมือผู้นำทหารลาวแนบแน่นขณะที่กล่าวว่าค่อยเข้าใจเห็นใจในความหนักใจและความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงของท่านแต่เมื่อนึกถึงคำพูดที่ผู้นำของท่านได้กล่าวต่อหน้าท่านในระหว่างที่มีการปรึกษาหารือกันว่าเราต้องช่วยกันยุติสงครามระหว่างพี่น้องไทยลาวครั้งนี้ให้ได้ ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวหากจะมีสิ่งใดเล็กๆน้อยๆยังเป็นอุปสรรคอยู่ก็ควรต้องปล่อยไปก่อนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ทั้งสองฝ่ายปรารถนาคือการยุติสงครามให้ได้โดยเร็วที่สุด ส่วนเส้นเขตแนวระยะทางเพื่อแยกกำลังทหารออกจากกันก็เป็นเพียงการสมมุติขึ้นเพื่อให้การหยุดยิงเป็นผลสำเร็จเท่านั้นแหละค่อยเชื่อว่าผู้นำทางการเมืองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็คงเห็นด้วยกับประเด็นนี้แม้จะมีข้อเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่สมบูรณ์ไปบ้างก่อนที่ช่วงบ่ายคณะผู้นำทางทหารของลาวจะกลับไปเจรจากับคณะผู้นำทางทหารของไทยอีกครั้งและสี่โมงเย็นนั่นเองโทรศัพท์ที่บ้านบางเขนก็ดังขึ้นแจ้งมาว่าการเจรจาตกลงกันได้สองเรื่องคือ หนึ่ง จะเริ่มหยุดยิงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สอง ทั้งสองฝ่ายจะแยกทหารออกจากแนวสู้รบออกไปฝ่ายละ สาม กิโลเมตรภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับแต่เวลาเริ่มหยุดยิง ผลการเจรจาคืบหน้ามาถึงขั้นนี้คนใกล้ตัวเล่าว่าอินทรีบางเขนวางหูโทรศัพท์แล้วตะโกนลั่นสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเราดับไฟสงครามไทยลาวได้แล้ว พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่ตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรคนที่ห้าจากพี่น้องทั้งหมด แปด คนของนายแจ่มชมนันท์ผู้เคยรับราชการที่กระทรวงมหาดไทยประจำอยู่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครกับนางเจือชมนันท์ผู้มารดา เดิมทีมีชื่อว่าสมจิตชมนันท์ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเกรียงศักดิ์เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขณะรับราชการยศร้อยโทเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่คนไทยต้องใช้ชื่อที่ควรจะเข้ากับเพศของตนเอง แรกเริ่มเดิมทีเรียนในชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดใหญ่คล้ายนิมิตรแล้วเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยก่อนจะเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดแผนกวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนปทุมคงคาจนจบชั้นมัธยมศึกษาแล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสำเร็จการศึกษาเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสาม ได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยตรีเหล่าทหารราบตำแหน่งผู้บังคับหมวดกองพันทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ระหว่างรับราชการได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารบกแห่งสหรัฐอเมริกาวิทยาลัยกองทัพบกวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ห้าต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกแล้วได้ดำรงตำแหน่งนายทหารฝ่ายเสนาธิการกองทัพภาคที่สามในปีถัดมาได้ย้ายไปเป็นอาจารย์กองวิชายุทธการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกก่อนจะได้เข้าร่วมรบสงครามเกาหลีในตำแหน่งรองผู้บังคับกองพันฝ่ายยุทธการกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมผสมที่ยี่สิบเอ็ดผลัดที่สามและผู้บังคับกองพันตามลำดับโดยเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่สี่มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยในการไปราชการสงครามเกาหลีคราวนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์ซึ่งมียศพันตรีได้มีโอกาสสร้างวีรกรรมให้ปรากฏในการรบที่ช่องเขาพอกช็อปช่วงระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งฝ่ายเกาหลีเหนือยกกำลังเข้าโจมตีถึงสามครั้งและครั้งสุดท้ายปะทะกันในระยะประชิดแต่ทหารไทยก็สามารถป้องกันพื้นที่ไว้ได้โดยใจกล้าหาญท่ามกลางหิมะอันหนาวเย็นหลังการรบที่ช่องเขาพอกช็อปพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ในฐานะผู้บังคับกองพันได้รับเหรียญกล้าหาญระดับ Legion of Merit Degree of Legionnaire และมีทหารไทยได้รับเหรียญ Silver Star เก้านายเหรียญ Bronze Star ประดับอักษร V สิบห้านายและเหรียญ Bronze Star อีกสี่นายรวมทั้งหน่วยใต้บังคับบัญชาได้รับสมญานามว่า Little Tiger หรือกองพันพยัคฆ์น้อยจากพลเอกเจมส์เอแวนฟริดแม่ทัพที่แปดสหรัฐอเมริกาผู้บังคับบัญชากองกำลังสหประชาชาติในช่วงเวลานั้นหลังกลับจากสงครามเกาหลีพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ได้ไปเป็นหัวหน้าภาควิชายุทธการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกก่อนย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานวางแผนทหารขององค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สปอหรือซีโตจนได้เป็นหัวหน้ากองการทหารของสปอระหว่างปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยหก จากนั้นจึงย้ายมาดำรงตำแหน่งรองเสนาธิการกองอำนวยการกลางสำนักงานผู้บัญชาการทหารสูงสุดก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะย้ายกลับกองทัพบกเข้าดำรงตำแหน่งรองเสนาธิการทหารบกเสนาธิการทหารบกผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก่อนจะเกษียณอายุราชการในปีถัดมาโดยช่วงเวลานั้นเองพลเอกเกรียงศักดิ์ได้เข้ารับตำแหน่งทางการเมืองเริ่มจากสมาชิกวุฒิสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังเหตุการณ์ความวุ่นวายในเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันทน์ขณะดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เข้าร่วมกับคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินโดยเป็นเลขาธิการคณะปฏิรูปซึ่งมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะเข้ายึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพลเรือนของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก่อนที่จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายธานินทร์ไกรวิเชียรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าแต่การเข้าบริหารราชการแผ่นดินด้วยนโยบายขวาจัดต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงรวมทั้งความล่าช้าในขั้นตอนการพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งต้องใช้เวลานานคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินจึงทำการรัฐประหารอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันทน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบห้า ของประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยผลงานสำคัญในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกเกรียงศักดิ์ก็คือการปรับปรุงสัมพันธภาพกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งเวียดนามกัมพูชาลาวพม่ารวมทั้งการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนสหภาพโซเวียตเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจทั้งสองทำให้ไทยมีสัมพันธ์ทางการทูตและการค้ากับหลายประเทศแน่นแฟ้นขึ้นรวมทั้งการคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างนักศึกษาปัญญาชนกับรัฐบาลการดำเนินการทางการเมืองประสานความสามัคคีของคนในชาติออกกฎหมายพรบนิรโทษกรรมปล่อยตัว สิบเก้า ผู้ต้องหาในเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า และนิรโทษกรรมผู้ที่เกี่ยวข้องจากเหตุการณ์กบฏ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดังประโยคที่พลเอกเกรียงศักดิ์ได้เคยกล่าวไว้ว่า เราไม่มีเวลาทะเลาะกันอีกแล้ว นอกจากนี้ในยุคสมัยของพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันทน์ยังได้มีการจัดตั้งหน่วยงานสำคัญของประเทศเพิ่มอีกหลายหน่วยงานเช่นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงานหรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นต้น โดยพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันทน์เป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัยระยะเวลาสองปีหนึ่งร้อยสิบสามวันสุดท้ายวันประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกลางสภาคือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากสาเหตุปัญหาวิกฤตน้ำมันขึ้นราคาจนนำมาสู่การประท้วงอย่างกว้างขวางทั่วประเทศรวมทั้งถูกพรรคการเมืองฝ่ายค้านยื่นญัตติขออภิปรายไม่ไว้วางใจและกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสายทหารก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนแล้ว หลังการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันทน์จึงถือโอกาสแจ้งเกิดทางการเมืองด้วยการลงเลือกตั้งในนามพรรคชาติประชาธิปไตยโดยมีคู่แข่งเป็นรองหัวหน้าพรรคกิจสังคมซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลและในการเลือกตั้งซ่อมครั้งดังกล่าวนั่นเองที่มีการใช้เงินซื้อเสียงอย่างเป็นระบบจนการเงินแพร่สะพัดภายในจังหวัดร้อยเอ็ดราวๆแปดสิบล้านบาทและเป็นที่มาของตำนานโลกร้อยเอ็ดอันหมายถึงการซื้อเสียงกันอย่างแพร่หลายของนักการเมืองหลังเปิดหีบบัตรปรากฏว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชนะการเลือกตั้งถล่มทลายด้วยคะแนนเสียง เจ็ดหมื่ มื่นแปดร้อยสิบสอง คะแนนโดยพลเอกเกรียงศักดิ์ได้เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดรวมทั้งหมดสามสมัยและสุดท้ายจึงตัดสินใจล้างมือทางการเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ยุบเลิกพรรคชาติประชาธิปไตยในปีเดียวกันนั่นเอง โดยชีวิตส่วนตัวพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์สมรสกับคุณหญิงวิรัตชมนันท์มีบุตรธิดาคือพลตรีพงษ์พิพัฒน์ชมนันท์และนางสาวรัตนวรรณชมนันท์พลเอกเกรียงศักดิ์นั้นมีภาพจำของผู้คนทั่วไปคือภาพการทำอาหารขณะลงเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ต่างๆและอาหารที่ขาดไปไม่ได้ก็คือแกงเขียวหวานเนื้อที่ต้องมีการเหยาะบรันดีลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมชวนรับประทานจนสื่อมวลชนในยุคสมัยนั้นขนานนามว่าแกงเขียวหวานบรันดี นอกจากนี้พลเอกเกรียงศักดิ์ยังมักทำกับข้าวรับรองผู้นำประเทศต่างๆที่บ้านพักที่ย่านบางเขนอาทิเช่นเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำสูงสุดแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนลีกวนอยู่นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ท้าวไกรสอนพรหมวิหารนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวและทาเคโอะฟุกุดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นล้วนเคยลิ้มรสแกงเขียวหวานบรันดีจากฝีมือของพญาอินทรีแห่งทุ่งบางเขนมาแล้วทั้งสิ้น ในบั้นปลายชีวิตพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ประสบปัญหาทางสุขภาพมีอาการเส้นโลหิตในสมองตีบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเข้ารักษาตัวเรื่อยมากระทั่งถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตอย่างรุนแรงที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิริรวมอายุ แปดสิบหก ปี กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel